เยอะมาก
อือหือ อืม
นี่มีแต่ตัวใหญ่ๆ
เดี๋ยวไอ้ตาว่า โอ้โห
ไหน
อุ้ยมันกำลังโตเนาะ
อืมไหน
อีกหน่อย เนี่ย หอยขม กำลังดูเมื่อกี้ ดู โอ้โห นี่แม่มันเลย
ตัวใหญ่อืม
โอ้ นายตาก็จะหาหอย หอยโข่ง
อ่ะ โอเค
กับหอยขม
จากที่เราตกปลาไม่ได้นะครับน้าอาทิตาก็ไปเก็บหอยโข่งทุกคนไปลวกใส่ส้มตำนะครับ
หอยโข่งกับหอยขมนะครับ
หอยโข่งก็หอยขม
เปเล่มันกลัวนะครับน้าที่ตาก็จะบอกเอา เดี๋ยวนะ โอ้ลึกมาก เพื่อน นี่ไง มันอยู่ตรงนี้เอง เนี่ยค่ะ มันไม่ใหญ่นะ มันอยู่บนพื้นน้ำ
อืมเลอะ
อืม นะคะ
อืม เยอะ
มันจะอยู่บนน้ำนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวให้ตามันจะอยู่บนพื้นเลยเป้ เดี๋ยวจะสอนให้เปเล่ เนี่ยมันอยู่บนพื้นเลยเป้ เหมือนเรางมใช่ไหม
อืม
เนี่ยอะไรนี่หอยโข่งนี่คือหอยโข่ง
อืม อืม
ไปตำใส่บะโขงเดี๋ยวไปให้เดอะแก๊งเราลวกเนาะ
อืม
เดี๋ยวไปให้ เดี๋ยวนะคะดู แต่ว่าลึกๆอ่ะคือได้ตัวใหญ่นะเป้ เหยียบหมดแล้วครับ นี่
ว้าว
เอาใหม่ มันอาจจะคันนะ มัน มันกำลังโตหน่อย แต่ว่า วันนี้เราจะได้เอาให้ได้ถุงหนึ่ง โอเคไหมไปเล่
ครับ
น้ำไม่อยากลงไปลึกว่ะ โอ้แสดงว่ามันมีเยอะนะดีแล้วครับ สามสิบ ยี่สิบกว่ากับสามเห็นปะ มันมันอยู่ตรงไหน
อืม
มันขึ้นมัน เพราะว่าน้ำมันลงเนาะ เลิกบ่ว่ามัน แต่มันดูหน้ามีนะ นะขอลุยก่อนเอามือก่อนเพราะว่า เยอะเนาะ
อืม
นี่ตัวใหญ่ด้วยเป้ หอยขมค่ะตัวใหญ่มากดู เดี๋ยว อันนี้ก็เอาอีกหนึ่งคลิปเลยเนาะ
อืม
เมื่อเราไม่ได้ปลาเราก็อุ้ย ไข่แมงดาไหมไม่ใช่ เดี๋ยวนะครับเพราะว่านะที่ตาไม่รู้ว่าน้ำมันเลิกไหมเฮ้ยตรงนั้นมันหนาแต่แบบมันเลิกเนาะ โอ้โหเป้ ทำดูก่อน ตัวเล็กไม่เอานะครับ เยอะ เดี๋ยวมันก็เดินลงมาได้ตัวเล็กๆนะมัน ตัวหน้าพอกินเลย โอ้
ได้ไหม
ได้ครับอย่าพึ่งเนี่ยหอยโข่ง
เนี่ยมันมีไข่มันด้วยอันนี้ไข่หอย
โอ้เป้ตัวใหญ่
อือฮึ
เอาไปลวกนี่เห็นไหม
อืม
เนี่ยไปหาได้นะ เยอะนะครับ นี่เต็มเลยเป้
อือฮึ
นั่นน่ะ มันจะอยู่บน หอยโข่งมัน
อ๋อนี่ไง
เออ
นี่ ได้ละ
ไหน
นี่
ตัวแรกของเปเล่นะครับนี่ตัวใหญ่ด้วยเป้เอาให้ได้
อืม
แกงหนึ่งกับลวกหนึ่งเลยเนาะ
ครับผม
แกงหอยขมคั่วแกงหอย
ได้เยอะมาก
หอยโข่ง
นั่นน่ะนั่นน่ะเห็นไหม
เห็น
อ่านั่นแหละ
เฮ้ย นี่นะที่ตาก็เปียกแล้วค่ะจะไม่ยอมนะคะถ้าเปียกก็คือต้องได้
นี่ตัวหนึ่งนี่หนึ่งตัว นี่
โอ้ย ไม่มันเล็กเปล่าอันนั้นนะ
ไม่เล็ก
อ่ะเลือก
อ่า
นี่
ว้าว
เยอะไหม
เยอะ เดี๋ยวมาดูฝั่งนี้รอ โอ้โหเยอะมาก
เยอะ
ว้า มันจับอยู่ตามแบบ
ใช่
มีหญ้ามีคาหน่อย
โอ้โหนะจ๊ะก็ตกลงก็คือเปียกแล้วนะเป้
อือฮึ ต้องไปอาบน้ำใหม่
ใช่ เพราะว่ามันคันแต่ต้องให้ได้หอยก่อน
ว้าว
เยอะไหม อุ้ยเป้นี่นี่มันอยู่ในนี่เป้มันดึงยากขึ้นเร็ว
เนอะ ดึงหญ้าขึ้นแล้วมันมีเหรอ
เออ
โอ้นี่ตัวใหญ่มากดู ทุกคนดูนะครับนี่ตัวใหญ่มาก
เราต้องเอาหอยขมเราก็เอาไปต้มกินกับส้มตำใช่ไหมเป้
นี่ครับ
เอาหันมาดิ หอยขมเอาไปต้ม แล้วก็แกงนะต้องเอาแช่ให้ขี้มันออก
ใช่ ถูกต้อง
หมายถึงเอาดินนะคะแล้วก็ทีนี้หอยโข่งเราก็ลวก
ว้าวสามตัวเลยอันเนี้ย
มาเร็วเร็ว
นี่
เยอะแล้ว มันไหม เดี๋ยววันหลังเรามากับแก๊งเรา
มันอยู่ ว้าวได้เยอะมาก
เดี๋ยวเอาไปให้เดี๋ยวแก๊งเราต้ม โอ้อันนี้ตัวใหญ่เป้
ไหน
อยู่ใต้นี้เต็มเลยนี่
อืม
หอยโข่งไปใส่ตำหมกรุงเสร็จ นายจาก็ชอบกินแกงหอยโข่ง
นู่นอ่ะมันจับอยู่ตามแบบนั้นเยอะมาก
ไม่มันจับแต่หอยขมมันไม่จับนะหอยขมมันอยู่หน้าดิน โอ้โหเป้ดู
อืม
เป็นมากเลย
เยอะมาก
ดีแล้วแหละ เราต้องแอบเดี๋ยวมีคนมาเอากับเรา เนี่ย เยอะไหมอะไร
อืม โน่น
นี่หอยขมตัวใหญ่ ตรงให้ได้พอแกน คั่วแล้วโอ้โหโทรหาพี่มายาตำส้มตำนะ เดี๋ยวไปให้มันเนาะ
อืม
แล้วก็ อาจารย์ก็มาอาบน้ำ อะไรเนี่ย คือไม่รู้อะไรมั่งนะคะ อุ้ยดูด้วยนะมันร่วงอ่ะ โอ้โหเอาแค่หม่องเดียวอ่ะเป้ดู
อืม
ขุมทรัพย์หอยโข่งเนี่ย ในหญ้าเนี่ยเป้ถ้าเป็นหญ้ามันเยอะมากเนี่ยอยู่ตรงไหนเป็นหญ้า
อืม อืม นู่น
เออเออเดี๋ยวไปนะ เราวันนี้ได้หอยแล้ว
อ๋อ
ดึงดึงหญ้าเดี๋ยวเราค่อยปกลงเร็ว ดึงหญ้าให้หน่อย นี่เห็นไหม ได้ไม่เต็ม กองเป็นพืชเลยเป้
อืม
ดูนะครับ ถ่ายนานๆนะครับ
อ่า
โอ้โหลูกขนาดนี้กำลังอร่อยนะคะอย่าไปว่านะโอ้โหตัวใหญ่ๆมันไม่อร่อยเท่าลูกเล็กๆนายตาอยู่มาตั้ง หลายปีก็ไม่เคยมางมนะ
อืม
เดี๋ยวนะไป อย่าเพิ่งเบื่อนะคะเพื่อนๆโอ้โห ดู ใหญ่ไหม
อ่า
ที่จริงนะมันต้องนั่งแช่นะคะ ที่จริงมันต้องนั่งแช่จะได้ไม่เจ็บดากแต่โอเคนายตาไม่รู้ว่าหอยคันมันเยอะหรือเปล่าเพราะที่บ้านนะที่ตาถ้าอันนี้ก็คือหอยคัน หอยคันก็คือหอยเล็กๆมันชอบคันอู้ เอาไปกระสอบนึงเลยครับวันนี้ นี่ ไง
อืม
ที่เดียวนะเนี่ยเนาะ
อืม
ดูน่ากินด้วย อุ้ยตกใจ เห็นอย่างนี้ก็ตกใจเป็นเดี๋ยวครับ เดี๋ยวนะครับ โอ้โห
อืม
คนคงหาว่าเราบ้านะครับ ไม่ได้บ้านะครับ โอ้โห ดู อันนี้เขาเอาไปลาบเคยกินไหม ลาบหอยขม
ยัง
ลาบหอยโข่งก้อยหอยโข่งเลยก้อยหอยโข่งนะครับ คนไทยก็จะถนัดเอาไปคั่ว โอ้โห
ว้าว ตัวใหญ่มาก
ตัวใหญ่มาก ผมซับ
ได้เยอะมาก
ไม่เดี๋ยวไปแกะออกมันก็ไม่ได้เยอะมากมันก็ได้เยอะอยู่แต่ว่าโอ้โหไปเลย
อืม
หอยขมตัวใหญ่นี่
อืม
หอยขม อันนี้หอยขม หรือหือได้ปลา อย่าได้อย่างเดียวคืองู ว่าเอาเด้อ โอ้ตัวใหญ่ว่ะ โอ้โหเป๊ะ
อืม
โอ้ลืมให้เพื่อนๆดูเมื่อกี้ดู โอ้โหนี่แม่มันเลย
ตัวใหญ่อืม
โอ้ เดี๋ยวไปฝากเพื่อนเราต้องช็อกแน่เลยเนาะเป้
อืม
มีด้วยเหรอ เพราะว่าที่นี่มัน เดี๋ยวนะ เพื่อนๆอย่าเพิ่งไปไหนนะครับ โอ้
ว้าว
ดูความเก่งของน้าที่ตาก่อน โอ้โห ที่มาตรงนี้เพราะว่ามันเยอะเนี่ยเห็นไหม มันจะอยู่ตามเนี่ย
อืม
นี่เน่า นี่เยอะไหม
อืม
โอ้โห นี่เอาสวิงมาหา ป่าเลยเนี่ย เนาะ
อืม
โอ้โหโอ้โหโอ้โหเป้ โอ้โอ้โหด้วยสิ ลึกหรือยัง อย่ามีเตียนก็พอ โอ้โห ถุง อุ้ยน่ะเห็นไหมเป้
อืม
ใสไหม เห็นเป้มองด้วยดิเห็นไหม
ไป เห็นอยู่เอาหมดแล้ว
ใส เอาไปไหนทีเนี้ย
ยนต์น่ะ
หาให้เจอนะ โอ้โหเต็มเลยครับ โอ้โหทีนี้นะอยากจะหา ไม่อยากจะบอกเลยครับเพื่อน ขุมทรัพย์ครับ
อืมใช่
ถูกปะ โหสุดยอด
อืม
เอาถุง
โยนไว้กับเบ็ดอะ
เหรอ
อืม
อย่าให้มันหนีนะ
อืม
ไม่แกงนะ ไม่มีกับข้าววันนี้แกงหอยเนี่ย เขาเอาไปต้มกับไอ้นั้นอร่อยนะกิน
โอ้ เยอะมาก
เยอะมากเพื่อนดู
อืม
ไหน โอ้โหเป้ เป้
อืม
เป้ เป้ดูดิ โอ้โห
ไหน
อุ้ยมันกำลังโตเนาะ
อืมไหน
อีกหน่อย เนี่ย หอยขม กำลังอร่อย
อืม
ใช้วิชาที่ยายบุญมีให้มาดิ อันนี้ก่อนเนาะ
อืม
ง่ายกว่า ง่าย ดีนะครับไม่มีใครเห็นเราเดี๋ยวเขาหาว่าเราบ้า <laughs> จริงไม่ได้บ้านะครับบ้านนายตาก็อย่างนี้แหละครับ ไหนอะเมื่อกี้โยนไป
นี่นี่นี่
ถ้าถ้าเป็นเหมือนแบบตามนาข้าวใช่ไหมเป้
อืม
มันจะมองเห็นเลยนะคะเพื่อนๆ
อืม
คือเราหยิบเอาได้เลยมันใสใช่ไหมแต่ด้วยความฝนตกหลายวันที่เกาะช้าง
อืม
มันก็เลยดู อู้ หาอะไรจะได้เยอะขนาด โอ้โหเยอะมาก มันอยู่ใต้นี่เนาะ
อืม
เยอะจริงๆตรงนู้นน่าจะเยอะแต่ว่าเอาตรงนี้
อืม
ไปให้รอดนี่ก็มาเก็บหอย โอ้
ได้เยอะมากทุกคน
บอกให้ไปเล่เก็บไว้ก็ขี้เกียจนะครับ อาก็เลยต้องมาเก็บเองครับ โอ้ยลมแม่นบ่เนี่ย
อืม
โอ้โหดูตัวเพื่อน
เยอะมาก
เยอะแล้วว่ะ
นี่ดูนะครับ
โอ้โห นึกว่าได้น้อยนะเนี่ย เยอะแล้วครับฝนมาแล้วครับ เดี๋ยววันหลังจะมากับเดอะแก๊งเนาะ
อืม ว้าว ได้เยอะมาก
โอ้
สรุปแล้ววันนี้
เป็นไงครับ
ได้เยอะมาก
เห็นความเก่งกาจของนาที่ตายัง
ดู
ดูชุดที่นาที่ตาใส่เก็บหอย
ว้า ว ดูนะครับ
โอ้โห
ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ
กดไลค์กดแชร์
ทุกคนบ๊ายบาย
ความเก่งของนาที่ตา บ๊ายบายอ่ะ